ที่หลวงตาบอกว่าเวลาสวดไปด้วยให้แผ่ไปด้วยนะครับทำอย่างไรเพราะเขาเคยชินกับว่าการแผ่ก็ต้องมีบทแยกในการแผ่เมตตาอย่างนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ เราไม่เอาตามเขา ท่านหลวงพ่อท่านว่าเองนำอะไรมา เองนำไตรสรณคมบทสวดมาใช่ไหมเองสว่างใช่ไหมล่ะ เองก็เอาไปให้คนอื่นเขามั่งดี ตอนเองสัพเพหมายเองแผ่เนี่ยถามว่าตอนเองแผ่นะมันมีบทสวดไหม
ครับ
ตู้ลงไปสังเกตวัดต่างๆที่เขาสวดมนต์นะทำวัดเช้าวัดเย็นพอทำเสร็จแล้วก็สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ ตัวมีอะไรสว่างไหม ก็มีบุญตัวเองนั่นแหละ
ครับ
บุญตัวเองที่บันทึกไว้น่ะแผ่ไป บางคนมีกระจี๊ดเดียว แต่ถ้าตู้สวดอะ
อืม อ๋อขณะที่เราสวดอยู่เราเจริญพุทธมนต์อยู่
อะไรมา ใช่ ทำไมไม่เอาไป
ครับ
แผ่ไปดิ
อืมครับ
แล้วก็พิจารณาดิแผ่แล้วมันได้ผลไหมล่ะ ถ้าได้ผลก็ต้องรีบแผ่นะ เรานึกถึงใครสักคนขอให้ถูกหวยในวันนี้มันถูกแล้ว เป็นไงอ่ะ
แสดงว่าพลังงานไปถึงที่เรานึกไปและถึง
ถูกต้องเลยฮะ ถูกต้องเลย
ครับ เพราะว่าตอนสวดหลวงตาบอกว่าเราบริกรรมอะไรนึกถึงอะไรพลังงานนั้นมาที่เรา
ถูก มาที่เราแน่นอน
ครับ
แล้วก็ไปที่ไหนก็ได้ มาที่เราก็ไปที่ไหนก็ได้เพราะเรามีรูปมีนาม สามารถจะนำคลื่นที่นำมาไปได้ พิจารณาที่ท่านบอกให้พิจารณาตามความเป็นจริงสิ
อืม